สวัสดีค่ะ พบกับช่อง wipa channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูแกงหวายใส่ไก่บ้าน ลักษณะการทำก็จะคล้ายๆกับแกงหน่อไม้นะคะ หวายก็จะมีรสชาติขมนิดๆนะคะ แต่เมื่อแกงออกมาแล้วก็จะอร่อยมากค่ะ วัตถุดิบในการทำหวายสด เริ่มจากนำหวายมาปอกนะคะ จากนั้นก็หั่นหรือสับหวายเป็นเส้น แล้วแช่ในน้ำเกลือเพื่อลดความขม เตรียมน้ำย่านางค่ะ 1-2 ถ้วย ผักก็จะมีเห็ดหูหนูแล้วก็บวบค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริกตะไคร้หอมแดงโขลกรวมกันให้ละเอียด ผักชะอมค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็นไก่บ้านค่ะ สับเป็นชิ้นนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีปลาร้าผงนัว เกลือ ผงปรุงรสค่ะ ตั้งหม้อใส่เครื่องแกง พอน้ำเดือดใส่ปลาร้า จากนั้นก็จะตามด้วยไก่บ้านค่ะ นำไก่บ้านนั้นลงคั่วนะคะให้สุกนะคะ เพราะว่าเนื้อไก่บ้านนี้จะมีลักษณะเหนียวนะคะ ก็จะคั่วแล้วก็ทิ้งให้ไก่สุกแล้วก็เปื่อยนุ่มนะคะ ก็จะคนให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันนะคะ รสชาติจะได้เข้มข้นแล้วก็อร่อยนะคะ เมื่อไก่สุกดีแล้วนะคะ ก็จะเติมน้ำยะนางลงไปนะคะ จากนั้นก็จะทิ้งให้เดือดนะคะ อาจจะมีการคนเล็กน้อย พอน้ำแกงเดือดนะคะ ก็จะใส่บวบแล้วก็เห็ดหูหนูลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาตินะคะ ใส่ผงนัวแล้วก็เกลือนะคะ ทิ้งให้เดือดอีกครั้งนะคะ แล้วก็มาจัดการหวายนะคะ หวายที่แช่น้ำเกลือนะคะ ก็ซาวน้ำนะคะ แล้วก็มาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ การแช่หวายในน้ำเกลือนั้นจะลดความขมของหวายลงได้เยอะเลยค่ะ เมื่อล้างหวายเสร็จแล้วนะคะ ก็นำหวายลงแกงเลยค่ะ เราจะแกงเหมือนกับผักสดนะคะ จะไม่ให้สุกมากนะคะ หวายก็จะได้กรอบแล้วก็มีรสชาติขมนิดๆนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ จากนั้นก็จะคนเล็กน้อยนะคะ หรือว่าตลบหวายนะคะ เพื่อให้สุกทั่วถึงกันค่ะ ทิ้งให้น้ำแกงเดือดอีกครั้ง พอน้ำแกงเดือดเต็มที่นะคะ ก็ใส่ผักชะอมลงไปค่ะ ตอนนี้เริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ กดผักให้จมน้ำนะคะ ให้จมน้ำแกงนะคะ อาจจะคนเล็กน้อยนะคะ พอผักชะอมสุกนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหวายใส่ไก่บ้าน รสชาติอร่อยไม่แพ้กับแกงหน่อไม้นะคะ ลักษณะการแกงคล้ายๆกัน แต่แกงหวายนี้จะออกขมนิดๆ แล้วก็นัวมากค่ะ รับประทานอร่อยเลยค่ะ แกงหวายใส่ไก่บ้าน อาหารพื้นบ้านอีสาน สดร้อนๆ กินกับข้าวเหนียว อร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ